สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะผมเตียวจากเพจกัปตันเตียวนะครับเพจที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับโหงวเฮ้งนะครับคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะสำเร็จใช่ไหมอยากจะประสบความสำเร็จนะครับแต่มูลเหตุของการสำเร็จเนี่ยมันมาจากอะไรรู้ไหม มันมาจากการลงมือทำ นะครับแล้วก็การลงมือทำเนี่ยมันมาจากความคิดความคิดมาจากการรวบรวมข้อมูลนะครับหรือว่าการรับข้อมูลมานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีไอเดียที่อยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะมีโปรเจกต์นู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าไม่ได้ลงมือทำนะครับเพราะว่าติดขี้เกียจนะครับ คลิปนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่งจะเปลี่ยนให้เพื่อนๆเนี่ย เป็นคนที่ขยันขึ้นมาในทันทีเลยเพียงแค่มีเลขนี้ในเบอร์มือถือ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการดูเบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นคลิปสอนไปหลายคลิปนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนคงจะดูมาแล้วนะครับก็คลิปเนี้ยผมก็เลยจะมาแนะนำต่อเป็นเทคนิคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ รู้สึกขี้เกียจนะครับแล้วก็อยากสำเร็จนะครับหรือว่าเพื่อนๆที่ มีเบอร์มือถืออยู่แล้วแล้วก็อยากจะสำเร็จนะครับซึ่งไอ้มูลเหตุแห่งการสำเร็จเนี่ยมันเกิดจากการลงมือทำย้ำนะว่าจะสำเร็จเกิดจากการลงมือทำเพราะว่าลงมือทำปุ๊บมันจะมีผลลัพธ์ไงทีนี้หลายๆคนไม่ลงมือทำเพราะว่าขี้เกียจนะครับทีนี้ไอ้เลขที่ว่ามันเลขอะไรนะครับก็จะบอกเลยว่าเลขนั้นคือเลข39เลข39เป็นเลขแห่งความขยันและการลงมือทำ นะครับจากที่ผมเก็บสถิติมาเนี่ยนะครับหลายๆร้อยคนเนี่ยคนที่มีเลข39มักจะหาอะไรทำนะครับซึ่งผมเคยสอนไปในเรื่องเกี่ยวกับ การวางเบอร์แล้วเนาะ คุณควรเอาเลข39ที่ว่าเนี่ยหรือว่า93เนี่ยวางตรงไหนนะครับถ้าวาง2ตัวท้ายมันบ่งบอกถึงตัวเรา เราจะเป็นคนขยันเราจะหาอะไรทำไม่หยุดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมี3939เบิ้ลนะครับในตำแหน่งที่5 6 7 8 9 10นะครับแปลว่าเราจะหาอะไรทำไม่หยุดเลยแล้วเราก็จะชวนคนอื่นทำด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนมีตำแหน่งที่78 7 8 9 10อ่ะ78อันนี้คือตำแหน่งของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็อาจจะเป็นคนขยันเราไปรับใช้เราก็เหนื่อยนะครับเป็นคนลงมือทำตลอดแต่ถ้าเกิดเพื่อนมีตำแหน่งที่5 6อันนี้ก็คือรอบตัวเป็นคนขยัน สุดท้ายแล้วเนี่ยสรุปให้ฟังว่าเลข39หรือ93อ่ะมันเป็นเลขแห่งความขยันคนที่มีเลข93ในเบอร์โทรหรือ39เนี่ยก็จะหาอะไรทำนะครับเพื่อนๆอยากจะมีลูกน้องนะครับรู้สึกว่ามันขี้เกียจเหลือเกินเนี่ยเอา93ยัดซะจัดเบอร์ให้เขาเอา93ยัดแล้วใส่ใน4ตัวท้ายขยันแน่นอนถ้ารู้สึกว่าเจ้านายขยันไปลองสังเกตดูที่มี93ไหมหรือว่า39ไหมในเบอร์โทรศัพท์ ขยันแน่นอนถ้าอยากให้เจ้านายขยันกว่าเราเราเป็นลูกน้องเราขี้เกียจให้เจ้านายขยันเอา39ใส่วางยาซะก็ได้ไม่มีปัญหา นะครับ3993เนี่ยถ้าวางไว้ตำแหน่งเราทำให้เราขยันแต่ถ้าเกิดมีเลขอริมาใส่เช่น391เป็นเลขคู่ศัตรูใส่เนี่ยอันเนี้ย ขยันแต่ไม่มีใครเห็นขยันแต่ว่า ทำงานฟรีหรือ 039เนี่ยทำงานฟรี ทำงานแบบไม่มีประโยชน์อะทำงานขยันแบบขยันฟรีอะโดนเอาเปรียบ นะครับหรือ093มันก็โดนเอาเปรียบเหมือนกันนะครับก็เลข39มันเป็นเลขที่ผมชอบมากนะเพราะว่ามันเห็นผลชะงักเลยถ้าเกิดใครรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจอยู่อะแล้วอยากจะมีผลลัพธ์มีไอเดียเยอะใครหน้าผากกว้างๆแล้วมีไอเดียเยอะจังเลยอย่างเงี้ยเอา39ไปใส่เชื่อผม สำเร็จทุกคนนะครับถ้าขยันอยู่แล้วนะครับเอา39ไปใส่ถ้าตัวเองขยันอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าลูกรอบตัวขี้เกียจ มีลูกมีหลาน เล่นแต่เกมเอา39ไปใส่ เอาเลขวิชาการไปใส่เอา39ไปใส่ปิดท้ายขยันอ่านหนังสือหานู่นหานี่ทำตลอดจะไม่อยู่นิ่งจะไม่ขี้เกียจจะไม่นอนเฉยๆลองดูครับนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม เพจผมแล้วก็ YouTube ช่องผมนะครับก็ผมกัปตันเตียวครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับโหงวเฮ้งแล้วก็ศาสตร์พวกนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ